วันนี้เราอยู่ที่
ไม่รู้ค่ะ
สนามบินสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนคะ
ฮ่องกง
ไปฮ่องกง พาเด็กไปเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์
ไปกันเลย
ไปกันเลยไปเจอกันที่ฮ่องกงเลยเหรอ
ยังไม่ไป
โอเค
ยังไม่ใช่เวลาไป
ทำไมฟันหลออ่ะ
เหมือนคนแก่เหมือนกันเนาะ หลานพูดเหมือนคนแก่
<laughs> ใช่ เหมือน
ยังไม่ป่ะ
ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ ยังไม่ทันไปไหนเลย
อันนี้ก็เหมือนกัน
ลองแกล้งๆหยิบแล้วเดินไปแคชเชียร์เลยซีแต่ไม่ต้องบอกแม่ เฮ้ยแต่อันนี้น่ากิน เออ อันนี้น่ากินมากเลยอะ
โชว์โชว์ ขึ้นรถมิลินระวังรถ
กินอันนี้ก่อน
เป็น
มา
ถึง
สีอะไร
ถึงคุณเคยอ่ะ
แล้วจ้า
อยู่บนรถแล้ว
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปโรงแรมกันนะคะแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินค่ะ
โรงแรมชื่อว่าอะไร
เราถึงแล้วนะคะ เราก็ ใช้บริการรถรับส่งสนามบินค่ะ จองผ่าน Klook มานะคะ ก็สบายแบบ VIP เลย
หรอเป็น
คุก
ขังอะไรครับขัง7ขัง 8 หรือเปล่าครับ
ทำอะไรผิด
เออ นั่นแหละ
ทำอะไรผิดเหรอ
แอปพลิเคชัน
ทะลุ คือเขาจะทำให้บล็อกเขาชิคๆกันเนาะเราก็ไปเบรก
ใช่ไม่มีความชิคอยู่จริงหรอก เราพวกเราไม่มีความชิค
มันจะออกเธอ
มาด้วยกันอย่ามาสวยอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็นั่งเข้าเมืองนะคะ แล้วก็จองร้านอาหารไว้พี่ปอจองร้านอะไรนะ
อ่า
ลืม
Uncle Fong
ใช่เหรอ
ใช่ Uncle Fong
ไม่ได้บอกว่ามีหนูบอกว่ามี
อันนี้คือชาบูปะ
ชาบูหม่าล่าใช่
อ๋อ ชาบูหม่าล่า
โอ้ยมาวันแรกก็กินจุกเลย
จุกๆ แล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้านะจ๊ะ ไปดิสนีย์
ดิสนีย์แลนด์ อย่างแรกทำอะไรก่อนอะ
แดนมหัศจรรย์
อย่างแรกก็คือลืมตาตื่นให้ทันก่อน
และอย่างที่สองอาบน้ำ
นี่จองมา booking มา
แหมลืมตาตื่นมันทำได้อยู่แล้ว
จองมา แต่ว่ามันมีชื่อเพจ
ไม่
ตื่นเช้า
ต้องดู นี่
แล้วก็ ฟังมันก็ถ่ายเลยใช่ไหม
ถึงแล้วอยู่
ไม่มันสี
โรงแรม รอเช็คอินนะคะ เราพักกันที่ สีโฮเทล
เฮ้ยมึงอยากได้สีเขียว
ซึ่งคนไทยค่อนข้างเยอะ
แล้วมึงจะบอกว่าจะให้เลือกทำไม
แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันค่ะ
มึงอยากได้สีเขียวหยิบให้หน่อยสิ
กินกัน กำลังไปร้านนะคะทุกคน
หนูขอโทษ หนูขอโทษ
ถ้าเป็นเราโดนอะ เราทำตัวไงอะ อันนี้ก็เราพักอยู่ในย่านแบบ ใจกลางเมืองเลยเนาะนี่คือห้าง
นางโคจะพอ
ปีนมากเลยนะ
ใช่ นั่นคือ Mark and Spencer หรือเปล่า
แล้วร้านอยู่ไหนอะดู
เอ้า
แฟนส่งให้ยัง
แล้วไม่ได้ดูเหรอ
ไม่ได้ดู
อยู่ในกรุ๊ปอะ แล้วฉันก็เดินตามเธอ
แต่รู้ว่ามันต้องออกมาตรงนี้
อากาศเย็นไหม
เย็นมาก
เย็นมากเลย ชอบไหม
ค่ะ
เค
พี่พรอ่ะ ตามสะพานลอยผิดฝั่ง
เขาเลยเรียกใช่ไหม
ว่ายังไงนะ
ตามสะพานลอย
แบบทำผิดกฎเขาอะ
นี่
มีร้านอาหารไทยป่ะ
อุ้ย ชั้น19ร้าน อังเคิลฟง
โอ้ปอนเป็นรออยู่ข้างบนแล้วกลัวไม่ได้กิน
ใช่ใช่ รีบแค่ไหนแล้วคิดดู ถึงแล้ว มาแล้ว
เข้าไปเลย
ไปทางนู้นไปทางนู้นทางนู้น เบบีต้องอยู่ตรงกลางนะจะอยู่โอ้ยอยู่ริมอยู่ริมถูกละ
หืมหอมมากเลยอ่ะ อันนี้มันเป็นบุฟเฟ่ต์ป่ะ
พี่เลือกเลยนะ
เนื้อเนื้อเนื้อมันมี half กับ full อ่ะ
อันนี้เขาให้นี่มา
ระวังร้อนนะลูกพี่ดิน
เอา full นะ
น้ำมันร้อนมันร้อนลูกมันร้อน
มันร้อนมากนะ
แล้วก็เอาฟอง
มันร้อนลูก
ต้องเป่านะลูก
เต้าหู้
มันร้อนมันร้อน นะ ฉันก็
乜嘢啊？乜嘢啊？私心作聲
อ๋อ
私心作聲。
อ๋อน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อ๋อ ซอสโอเคโอเค
พี่ลินพี่ลินถึงไปตรงนู้นลูก
เร็วเร็วการกิน
ไปริมอีกไปริม
เอาเส้นอุด้งไหมมิลิน
กินได้เอาเส้นมัน
ต้นมันนะ
เล่นอย่างนี้หน่อยไม่ให้เรา ติ๊กนี้ นะ
Yes, we done it. Yes.
โอเค
โอเค
Excuse me.
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เบบีรอกันนะ
ไอ้ขอลองกินอันนี้หน่อยสิ
อันนี้คือเขาปรุงให้เหรอ
พี่ลินถอยก่อนลูกแม่มั่ดก่อน
ใช
แล้วมันไม่เผ็ดเหรอ ไม่มีมันไม่เผ็ด ดีเลย
มาถึงก็คือกินก่อน
โอเคโอเคไม่เป็นไรเอามาเลยมาเลยก่อนเลย
แล้วทำไมพี่โดนลูก
โอ้โดนลวก
พี่ข้ามถนนไม่ตรงไฟเปล่าหรือเปล่า
รวบเลย
หวานหวานเช
รวบไง
โดนรวบตรงไหนอ่ะ
งเชง
อ๋อเหรอถ้าข้ามไม่ตรงเขาจะรวบเหรอ
น่าจะใช่
ไม่รู้อ่ะแต่ถ้าไฟเขียวไฟแดงอ่ะผมว่าไอ้นี่
อาจจะเคร่งเปล่าแบบเห็น
ตรงนู้นป่ะที่โดนตรงไหน
ไม่ข้ามในซอยนะข้ามในซอย
อ๋อในซอยผมว่าไม่
พี่
เห็น
ไม่ข้าม
พี่รีบรีบเดินหนีป่ะ
เออพี่มองอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เดินเดินเดินแบบมึนเดินแบบมึงหาอะไรก็ไม่รู้อะ
เออ
ดูรีบไปมั้ง
แล้วกำลังจะ แล้ว
อาจจะดูรีบ
แล้วก็เดินเข้าในซอย
เออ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 
แล้ว ตำรวจสองคนผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งมาขนาบข้างขอดู ID
อ๋ออ๋อ
พี่ก็เลยออกมาเป็นโจรเหรอ
ก็ดูไม่โจรนะ
พี่ลินโทรลูก
ไม่แต่ถ้ามีพี่ไปเขาก็ปล่อยแล้ว
ไม่เขาก็มองว่าไปไหนจริงๆหรือเปล่า
เขาก็ recheck แหละ
ทำไมอ่ะหรือว่าอาจจะมี
เปล่าหรอกเพราะว่าคนเพราะไม่เพราะคนปกติเขาใส่ขายาวที่ใส่ขาสั้น
หรือว่าเขาสุ่ม
แม่มึงใส่ขาสั้น
เหรอ
อันนี้รังนกลุงกินได้
ไม่พี่ว่าพี่ดูโลก พี่ว่าพี่
ใช่
มี
ดูโลก
เหมือนคนหนีอะไรสักอย่าง
เออ
มีความผิด คนมีความผิดติดตัว
รังนก
ใช่กินดีนะรังนกอ่ะ
แก้ไอ
มันเป็นรังนกเหรอมันไม่ใช่มันเหมือนไม่ใช่รังนกเลยอ่ะ
รังนกดิ
แต่ว่าถ้าเกิดมาด้วยกันเป็นกลุ่มแบบพี่จะไม่โดนรวบแล้วตอนแรกพี่นึกว่าแบบเว้ยต้องรีบโทรบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีตำรวจ เออ
ตกใจเลยอ่ะ
เออไม่ได้จับ
แต่
ว้าว
ก็แล้ว ว้าว
Thank you
ก็คือ ถ่ายกันชุดใหญ่ โอเคป่ะ
ได้เหรอ
ให้หลานกินพริก3 เม็ดเลยนะครับ
ลุงใจร้าย
ไม่โอเคเหรอ
ลุงใจร้าย
คืออะไรอ่ะ
น่าจะผัก ผักอะไรวะ บุ้งเหรอ
หรือว่า
ผักงูเขียว
เหรอเนี่ยเหรอ
บอกฉ่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เลยอ่ะ
ใช่เนี่ยแหละ
มันเป็นยังไงเหรอ
มันเป็น เส้นๆอ่ะ
ต้มดิ
เดี๋ยวลองต้มมันอาจจะเป็นแบบเหมือนที่เขานิยมกินอ่ะผักงูเขียว อะไรฉายฉายกงฉายกงฉาย
มันอาจจะฟูขึ้นเหรอ
ใช่
ฉายเปล่า
ดีไออะไรวะนี่
บางทีก้งก็ฉายบางทีก้งก็ไม่ฉาย
แล้ว
ใส่พิเศษต้ม
มิลิน
ไม่ใช่ต้ม3 นาทีเขาบอกลองไหมล่ะ
3 นาทีในบล็อกคือเขาบอกเวลาให้ด้วยเนาะว่าอะไรพักเอง
เอาเลยไหม
มิลิน อันนี้อร่อยมากสีแดง
เต้าหู้ลง อะไรเต้าหู้เหรอ
ใช่อันเนี้ย
เนี่ยอย่างเงี้ย
เขาต้องมีเวลาตรงนี้นะ
3 นาที
ไหนคือป้ายวะ
ป้าอยู่นี่ 3 minutes
แต่เส้นนี้ลงได้เลยนะ เส้นไม่มีป้าย
3 minutes ได้คิดแล้วว่าจริงๆแล้วว่าเรา
ไปไหน
รอ
เข้าดีเลยกับเข้าก่อนไง
มันมีอันเข้าก่อนด้วย
อันนี้เหรออันนี้เหรอดีเหรออันนี้กูดเหรอกูดเหรออันนี้เหรอที่นี่เหรอ
บอกว่ากูดอ่ะ
อืม
มันกรอบๆมันคือ
อะไรอ่ะ
มันกรอบกรุบเลย
กงฉ่าย
เฮ้ยมันกอด
กรอบมาก แล้วน้ำจิ้มอันเนี้ย
อืม
มัน
หอมน้ำมันงาเนาะ
หอมงามาก ไม่เผ็ดนะอันที่เขาปรุงให้อ่ะ
อุ้ยแปลกว่ะ
เหมือนมะละกออ่ะ
มาก
ผักอะไรอะบอกเขาด้วย
กงฉ่าย
ที่จู้ชายเหรอ อันนี้เป็นแบบที่เอามาจาก หม่าล่านะครับ
เสียงกรอบมากเลย
เฮ้ยผมใส่เลยนะเก็บมาเลย
ใส่เลย
อร่อยอ่ะ
โอ้โห
นี่นะ
เราเหยา
อุ้ยนี่เต็มเลยอ่ะ
ผมใส่นะ
คือดี
เต็มเลยอ่ะในเนี้ย
ผมใส่นะ
ไปเลย
อ่ะเนี่ยเอาไหม
ไปเลยเบ้
อืม
พี่อ่ะ
เอาเลยเอาเลยมะเหมี่ยว
อร่อยไหมมิลินผัก เอาอีกไหม
ใส่เยอะๆอันนี้มันกรอบ
อร่อยอ่ะลูก ผักอร่อยเหรอ
อันนี้10 วินะนั่นสิบวิ
ผักอร่อยไหม
อันไหน10 วิ
อันนี้เนี่ย10 วิ
อ้าวงั้นจ้วงกินเลย
อยากจะกิน
อันนี้ว่านึกว่ายิ่งนานยิ่งดี
คือน้ำอะไรแม่
โอเค
ไม่รู้อ่ะ
ของเราอ่ะ
ได้หมดเลย
อันนี้ passion fruit
น้ำมาแล้วนะครับน้ำแก้วใหญ่ดู
นั่นน้ำอะไรเหรอ
passion fruit คือ
อันนั้นคือน้ำอะไร
ใหญ่กว่าหน้าจ็อบนะครับ
อ้าว5 วิเหรอไม่ใช่5 นาที
ตัวใหญ่มากเลยนะครับอันนี้นะฮะ เสาวรสนั่นเองนะครับวางก่อนนะ
แล้วนี่ใครสั่งจริงป่ะ
เมย์สั่งไง
ตัวใหญ่มาก
พ่อ ของพ่อเป็นไง
เป็นไงรสชาติ
กินได้ไหม
อันนี้เหมือนน้ำมะเม่า
ว้าว
เอาเส้นให้ลูกอ่ะ
นี่ไงนี่หมูต้องที่ออกมาแล้วนะ
ลองชิมดู
หมู5 วิเนี่ย
ชื่นใจ
แล้ว
หมู10 วิ
เปรี้ยวๆอร่อยไหม พี่ปอนครับ
ขอบคุณครับเบย์ทำไมจะมาน่ารักอย่างนี้
ผมอยากกิน
อะไรลูก
เมื่อกี้ร้องทำไมคะ
แค่ตก
เมื่อกี้ร้อง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ดี ของก็ดี ดี
ดีทุกอย่างแม้เรื่องอย่างเงี้ย
โอ้ยร้อน
เดินไม่อร่อย
ต้องจิ้มไหม เนื้อนุ่มต้องจิ้มไหม
จิ้มได้ Uncle Fong
Uncle Fong
อิ่มไหมเนี่ย
อิ่มหนูอิ่มแล้ว
ใช่
กูหลงเปล่า
โอ้โหนี่
หนูฟังไม่รู้เรื่อง
แห้วแห้ว
มันเหมือนสถานจีนมาก
อะไร
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้คือร้านจีนเหรอแม่
ได้ไปแล้วได้ไปแล้วขวาง นะครับ
เอาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวไปเดินตัดกินตามสตรีทฟู้ดกันต่อ ตอนนี้ขออนุญาตไปเคลียร์
แม่นี่อ่านอะไรเหรอ
มันคือ
ทายว่าเป็นกะลอจี
เออถ้าเอากระดาษออกสักหน่อย
เหมือนที่เกาหลีเขากินอะไรนะต๊อกอะ ต๊อกแล้วชุบแป้ง
แป้งต๊อก
ไปไหม
แล้วเมย์บอกว่าจะไปห้างไม่ใช่เหรอ
เนี่ยแหละก็เดินเต็ดเตรเล่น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 
ห้างด้วย
อยากไปพวกร้านเนี่ย เล็กๆกุจุกกระติกอย่างเงี้ย นี่ไงห้าง อ๋อไม่ใช่ ใช่ใช่แต่มันจะมีพวกร้านแบบ ซาซ่า Marks and Spencer ไหม
หรอไม่มีที่ไหน
อีเลเว่นก่อนนอนนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เข้าไปค่ะ มัวแต่ มาเห็น Care Bear ไง
คืออะไรรู้ไหมผมฟู
เฮ้ยเออว่ะร้านเรา
ใช่ มา ไปค่ะ โอ้ ถ้าเราถ่ายกับ bus stop ตรงนี้จะสวยไหม
เราต้องถ่ายมุมนี้เข้าไป
ได้ ไหม ป๊าป๊ามาอยู่ตรงนี้
หนาว
ป๊าป๊ามาอยู่ตรงนี้